สิ้นสุดการรอคอย เจนนี่เผยโฉมหน้าน้องยูจิน น่ารักน่าชังมาก ขึ้นแทนคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งเต็มตัวแล้วสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามียิวฉัตรมงคล โดยระหว่างการตั้งครรภ์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านเฟซบุ๊กทั้งภาพอัลตราซาวด์แสนน่ารัก ล่าสุดเช้าวันนี้ 22 พฤษภาคม เจนนี่ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกแล้วที่ตั้งชื่อว่าน้องยูจิน โดยหนุ่มยิวได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมบอกว่าตอนได้เห็นหน้าลูกคือเหมือนโลกหยุดหมุน มันมีแค่หน้าลูกเท่านั้นที่เราเห็น เสียงที่เพราะที่สุดที่เคยได้ยินคือเสียงร้องไห้ของลูก ขอบคุณของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต ขอบคุณภรรยาที่ให้กำเนิดลูกสาวคนนี้ให้ผม ขอบคุณทุกอย่างในโลกที่ทำให้เราได้เจอกัน ขอบคุณที่ให้ผมได้มีโอกาสเป็นคนที่โชคดีขนาดนี้ รักที่สุดวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม เด็กหญิงฉัตรชนกสมแก้ว และบอกว่าน้องยูจินมาแล้วครับทุกคนได้เผยโฉมหน้าน้องยูจินให้เห็นชัดๆ น่ารักน่าชังมากๆเลยค่ะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ